ไม่เจ็บรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว รอทำไมจนต้องอายุ 30 แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ กิกกี้กีรตินะคะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็น lifestyle influencer แล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ ตอนนี้ก็ทำมาได้ครบ 6 เดือนเกือบจะ 7 เดือนเรียบร้อยแล้วค่ะ กิกกี้นะคะ ดูดไขมันที่เอมาร่านะคะ ไปเป็นช่วงหน้าท้องบนหน้าท้องล่างนะคะ LS แล้วก็ปีกหลังนะคะ sexyline ด้วยแล้วก็เอาไขมันทั้งหมดเนี่ยไปเติมที่สะโพกค่ะ ปัญหาก่อนหน้านั้นที่กิกกี้มีนะคะ คือเวลาเราถ่ายรูปเราเล่น IG เนาะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราต้องถ่ายรูปต้องอะไรตลอดเวลาก็คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบสวยเหมือนรูปที่แต่งอะ reference นะคะ ก็คือเราเป็นสายฝอเนาะก็อยากได้ reference แบบไคลี่เจนเนอร์นะคะ อยากมีความแบบอกเอวสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นคนชอบแต่งตัวแซ่บๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆ คือมันก็ต้องทำก็เลยยื่น ref ให้คุณหมอเลยว่าแบบอยากเอาแบบนี้ค่ะคุณหมอ เจ็บพอทน เจ็บคุ้มค่าในสิ่งที่เราทำไปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครๆเคยทำศัลยกรรมตัวอื่นๆ รู้สึกว่าดูดไขมันก็จิบจิบก่อนหน้านี้ก็เป็นอยู่ที่ประมาณ M ปลายๆนะคะ แต่ตอนช่วงนี้ก็ M แล้วก็ใส่ S ได้บ้างแล้วบางตัวนะคะ แล้วก็ที่เห็นแน่ๆเลยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยคือจะใส่ one piece ตลอด คือจะไม่มั่นใจช่วงนี้เลย เพราะรู้สึกว่าแบบใหญ่มันหนา มันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือบิกินี่รัวๆนะคะ แล้วก็น้องสะโพกแน่นอนก็รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้นค่ะ ก็อยากขอบคุณตัวเองที่เก็บตังค์แล้วก็มาทำสักทีอย่างที่บอกนะคะ คือถ้ารู้อย่างนี้ก็คือทำไปนานแล้วจริงๆนะคะ กิกี้เลือกเอมรา